เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มันน่ารังเกียจเหลือเกิน นั่นก็คือ การระบาดของโควิด ซึ่งเป็น ผลมาจากความไม่รับผิดชอบ ของรัฐบาลประยุทธ์ รอบล่าสุดนั้นเป็นความไม่รับผิดชอบของคณะรัฐมนตรีครับ รวมทั้งสสช็อกโกแลต ที่ไปฉลอง กันในในซ่องโสเภณี ซ่องโสเภณีแบบใหม่นะ <laughs> ไม่ใช่แบบเก่า เพราะว่าแบบเก่าๆนั้นเราก็เข้าใจ นั่นก็ขายบริการกันเหมือนกัน แล้วการระบาด เห็นชัดเจนว่ามาจากตรงนั้นจาก หลักฐานเชิงประจักษ์ วันนี้ระบาดไปทั่วประเทศ ท่านดูนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ก็บอก อืม ล็อกดาวน์เสนอล็อกดาวน์กทมแล้ว หนังสือพิมพ์มติชน ข่าวสด เดลินิว หลักฐานทั้งหมดวันนี้ชัดเจนหมดแล้วว่าการระบาดรอบสามนี้หนักกว่าหนึ่งและรอบหนึ่งและรอบสอง วันนี้จะบอกว่าไม่มีเงินช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ไม่ได้ จะบอกว่ามีก็ไม่ไม่ได้เพราะว่า เงินมันลดลงไปเรื่อยๆแต่ก้อนใหญ่ที่สุดคืองบกลางหกแสนล้านครับ ที่ผมจำเป็นต้องเอามาคุยกับท่านอีกครั้งหนึ่งในรูปธรรม ของสิ่งที่น่าน่าเกลียดน่าชังที่สุดก็คือการขอ การขอบริจาคจากโรงพยาบาล วันนี้เป็นไปได้ยังไงครับ บอกว่าเงินไม่มีเลยผมยืนยันว่าเงินยังอยู่ในกองกลางหกแสนล้าน ที่ไอ้ยุทธมันกันเอาไว้ และเป็นการกันเพื่อที่จะใช้ใน ภัยสาธารณะโรคระบาดนี่ใช้ได้ แต่ไอ้ยุทธไม่เคยบอกความจริงเลยว่าทำไมคุณไม่ใช้ จนกระทั่งคนเขาเชื่อว่าไอ้งบหกแสนล้านนี้ไอ้ยุทธเบียดบังช่อฉนไปให้วังใช้ครับ มันมันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยครับเพราะผมก็พูดหลายครั้งสสเขาก็พูด ว่างบหกแสนล้านอยู่ที่ไหนแต่เขาพูดตรงๆอย่างที่ผมพูดนี่ไม่ได้ ผมพูดหลายครั้งว่านี่คืองบของวังแน่นอน เพราะดูจากค่าใช้จ่ายของวังที่ใช้ ย้ายกระทรวงปรับปรุงวังสร้างวังใหม่ มันไม่ได้อยู่ใน สามหมื่น กว่าล้านครับ สามหมื่น กว่าล้านที่เป็นงบสำนักพระราชวังที่ปรากฏใน บัญชีงบประมาณนั้นไม่เพียงพอต่อการก่อสร้าง แน่นอน ค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกมากมายเนี่ยน่าจะอยู่ในหกแสนล้านนี้แน่นอน ไอ้ยุทธไม่เคยแตะเลย แล้วก็โยนบาปให้ประชาชน โยนบาปให้ประชาชน โยนบาปให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลงบไม่พอแน่นอนครับเมื่อไม่พอ ไอ้ยุทธก็ไม่เอางบภาษีของประชาชนที่มีอยู่ ที่กันเอาไว้ให้วังนี่ไปใช้ จึงเกิดภาวะ การขอทานกันทั่วเมืองครับ ผมเก็บบางส่วนบางตัวอย่างให้เห็นถึงความเป็นจริง เป็นการประจานรัฐบาลเผด็จการนี้ มูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าของทหารเองครับ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนการซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ท่านเห็นไหมครับว่าวันนี้แม้แต่โรงพยาบาลทหารก็ไม่มีเงินจะใช้เพราะว่าคนไข้มันมากขึ้น งบภาษีของท่านหกแสนล้านไอ้ยุทธก็ไม่เอามาใช้ ผมจึงกล่าวหาว่ามันเอาไปถวายวัง วังก็นิ่งเฉยครับ พูดมาไม่รู้กี่รอบไม่ใช่เพราะผมพูด ในคลิปอื่นๆเขาก็พูดกัน ในสภาเขาก็พูดแต่เขาไม่เอ่ยชื่อวังว่าเขาก็ถามว่าไอ้เงินนี่มันอยู่ไหน ไอ้ยุทธก็ไม่ตอบ สื่อก็รู้ว่าลงเจาะไปอีกไม่ได้ แล้วก็ปล่อยให้โรงพยาบาลขาดงบประมาณ ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่ง ว่าถ้า ในหลวงหรือวังเนี่ยมีเมตตาต่อประชาชนจริงท่านก็มีทรัพย์สินสลิงคารรวยที่สุดในโลก เฉพาะทรัพย์ส่วนตัวของท่านที่ไม่ได้พูดถึงงบประมาณที่ท่านโอนกลับไปเป็นของท่านหมดแล้วเนี่ย ก็ไม่มีบริจาค ไอการบริจาคต่างๆที่เกิดขึ้นก็กระปิบกระปอย ผมก็ไม่ได้ไปเรียกร้องว่าจะเอาเงินทรัพย์สินส่วนพระองค์มา ดูแลประชาชนแต่ว่าไอ้เงินงบประมาณของประชาชนเนี่ยเอามาสิหกแสนกว่าล้าน งบโครงการต่างๆของวังหยุดชะงักหน่อยได้ไหม เพื่อจะเอาเงินส่วนนั้นมาช่วยเหลือประชาชน ก็ไม่ทำไม่เคยมีสัญญาณเช่นนั้นเลย แล้วภาพที่ออกมาก็เป็นภาพที่ชื่น ทรงพระเกษมสำราญอยู่ในประเทศไทย จะไปที่ไหนจะนั่ง จะกินจะนอนจะไปฉลองที่นู่นที่นี่ก็มีข่าว งบหมางบม้า งบเลี้ยงปลา ที่ หน่วยราชการก็จะต้องทำถวายท่านผมว่า ตรงนี้แหละครับที่มันประจาน ที่เป็นข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย เอามาให้ท่านดูโรงพยาบาลพระมงกุฎบอกเลขเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อยเลขบัญชี นะครับ ไม่ใช่เท่านั้นครับมาดูอีกศิริราชครับ ศิริราชก็ขอบริจาคครับ เห็นไหมฮะ ศิริราชขอบริจาคด้วยตนเองได้ที่ศิริราชมูลนิธิ หรือจะบริจาคผ่านบัญชีบอกหมดโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลใหญ่ๆนี่ขอบริจาคหมดนะครับ และคนที่ เอาเงินประชาชนไป ไปใช้ในหกแสนล้านนี่ หัวใจทำด้วยอะไรครับ นี่คือรูปธรรมที่ชัดเจนในภาวะการวิกฤตอย่างนี้เนี่ย คุณยังไม่ได้เห็นใจประชาชนเลย จากโรงพยาบาลศิริราชก็เป็นโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ โอ้โห โรงพยาบาลรามาศิริราชก็ว่าของ ในหลวงนี่ก็รามา โรงพยาบาลพระมงกุฎก็ของทหารโรงพยาบาลใหญ่ๆขอบริจาคหน้ากากขอบริจาคเงินขอบริจาคผ้าอนามัยขอบริจาคเครื่องไม้เครื่องมือทั้งนั้น อันนี้เป็นโรงพยาบาลจุฬาครับ จุฬาลงกรณ์ เห็นไหมครับ นี่เป็นโรงพยาบาลมหาลัย เทคโนโลยีสุรนารีครับ ขอบริจาคทั้งนั้น นี่เป็นข่าวครับ ช่วยหมอต่อชีวิตผู้ป่วยโควิดนี่ขอทานกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วนะครับโรงพยาบาลถึงขนาดนั้นแล้วนะ แล้วชีวิตของประชาชนที่กลายเป็นคนอนาถาหมดแล้ว เชียงใหม่ก็ขอบริจาคครับ โรงพยาบาลที่เชียงใหม่ หมดทุกจังหวัดครับ ท่านจะเห็นนะครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เกิดวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ แต่ว่าเป็น โรคระบาดที่เกิดขึ้นสองปีติดต่อกันนั้น งบกลางตัวนี้ไอ้ยุทธไม่เคยชี้แจงเลยครับทั้งปีหกสามก็ไม่ได้ชี้แจงนั่นห้าแสนกว่าล้านปีหกสี่ หกแสนกว่าล้านก็ไม่ชี้แจง แล้วก็ใช้วิธีการบริจาคหมด ก่อนหน้านี้ที่มันรัฐประหารเข้ามาเกิดน้ำท่วมอุทกภัยมันก็ขอบริจาคอย่างนี้ทั้งหมด แล้วท่านคิดเอาเองก็แล้วกันว่าไอ้งบกลางที่เขาจัดไปนั้นมันหายไปไหน ผมถึงบอกว่านี่คือปัญหาวิกฤตของประเทศไทยครับ เพียงแต่ว่าวังเนี่ยนะครับถ้ารัดเข็มขัดหน่อยเนี่ย คลายเงินนี้คลายเงินนี้ออกมาเนี่ยผมว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะ ก็จะให้หนักเป็นเบาได้ แต่นี่ก็ไม่มีครับ แล้ววันนี้ถึงขนาด วัคซีนก็ไม่มีฉีดให้ประชาชนแล้ว ก็เปิดทางให้โรงพยาบาลต่างๆ เอาวัคซีนสั่งนำเข้าเองแล้วไปรับจ่ายสตางค์กันเองก็แล้วกัน นี่ถึงขนาดไม่มีเงินที่จะมาซื้อวัคซีนแล้วครับ และวัคซีนเดิมก็ไม่ได้จัดซื้อ เป็นกรณีพิเศษไว้เลย รอวัคซีนพ่ออย่างเดียว อย่างนี้ ไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์จะทำยังไงพี่น้อง นี่มันกำลังทำลายชาติอย่างหนักแล้วนะครับ ทหารที่บอกว่ารักชาติแล้วไม่ให้ผมวิจารณ์ทหารเลยนั่นเนี่ย มันไม่มีสัญญาณมาจากทหารเลยนะครับ ไม่มีสัญญาณมาจากตำรวจเลย นิ่งเงียบทั้งหมด ผมว่าภาวะการอย่างนี้เป็นภาวะการที่เราไม่สามารถจะอยู่กันต่อไปได้แล้วนะครับ ผมก็ทำในส่วนของผม ที่จะนำเสนอข่าวสารและบอกข้อเท็จจริงให้ประชาชนทราบและให้พี่น้องขยายกันต่อไป กดแชร์กดไลค์ครับผมเชื่อว่ามติมหาชนการรับรู้ของมหาชนนั้น จะกลายจะเป็นคลื่นสึนามิ ในการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมกลับมา สี่โรงพยาบาลใหญ่ๆวันนี้ เตรียมการนำเข้าวัคซีนเองแล้วก็เก็บสตังค์ครับ ธนบุรี รามคำแหงกรุงเทพเกษมราษฎร์ หลักฐานมันชี้ชัด และความ การจะใกล้ล่มสลายนี่ ผมว่าวันนี้มันใกล้ใกล้ที่สุดแล้วนะครับความแตกแยกในครม.ปฏิเสธไม่ได้แล้ว คือจะต้องมีแพะรับบาปไอ้ยุทธ ไอ้ยุทธนี่สัญชาติทหอยนะฮะไม่ใช่สัญชาติทหาร มันเป็นนายก ที่รับผิดชอบมันตั้งศูนย์บริหารโควิดเอง ใช้กฎหมายพิเศษเอง แล้ววันนี้ วัคซีนไม่พอที่จะแจกจ่ายไม่ได้ไม่มีการจับจองกันเลย คุณธนาธรเขาพูดว่าอย่าแทงม้าตัวเดียวมันก็จับเขาข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง วันนี้ถ้าจะบอกว่าวังสั่งมา ว่า จะผลิตวัคซีนเองอายุก็ต้องรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมไปดำเนินการ ความรับผิดวังเนี่ยมันไม่สามารถจะไปให้ได้อยู่แล้วแต่ไอ้คนเป็นนายกแล้วต้องรับไหมต้องรับครับ แต่วันนี้มันทำยังไงครับ มันโบย ให้อนุทินชาญวีรกูลแล้ว รัฐมนตรีสาธารณสุขนี่ภาวะการอย่างนี้คือความขัดแย้งภายในรัฐบาลมีแน่นอน ส่วนอนุทินจะแข็งใจพูดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เขาโยนขี้ให้เต็มๆแล้วว่าการจัดการทั้งหมดนี้เป็นผลมาจาก ตัวรัฐมนตรีสาธารณสุขที่บกพร่อง ถ้าถามความจริงว่าบกพร่องได้ยังไงมึงคุมเองทั้งหมด ใช้กฎหมายภาวะฉุกเฉินเองทั้งหมด สั่งการเองได้ทั้งหมด อ่ะแล้วไปโยนให้อนุทินยังไงอ่ะ เป็นการโยนให้แบบเนียนๆ คือจัดตั้งคณะทำงานจัดหาวัคซีนพิเศษขึ้นครับ เรียกว่า ตั้งคณะ สิบแปดคณะทำงานจัดหาวัคซีนทางเลือก แต่ไม่ใส่ชื่อ อนุทินครับ เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แต่กูไม่ใส่ชื่อมึง แสดงว่าที่ผ่านมานี่นายอนุทินผิดพลาดใช่ไหมเลยไม่มีวัคซีน ฉีดให้ประชาชน ทั้งๆที่มันเองนั่นแหละ มันก็ควรจะมีดุลพินิจว่าก็ในเมื่อโรงงานของวังเนี่ย สยามไบโอไซเอนซ์นี่ไม่สามารถที่จะผลิตได้แน่เพราะไม่เคยผลิตมาเลย ถ้ามันจะเตรียมการว่าเอ้าเมื่อเจ้าสั่งมา ให้เอาโรงงานสยามไบโอผลิต ก็จำเป็นต้องเอาผลิตแต่มันก็ต้องเตรียมการที่จะซื้อสิครับ ซื้อไปจองวัคซีนไฟเซอร์ไปจองวัคซีน ของเมดิน่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเหมือนกับที่ทุกประเทศเขาทำมันไม่ทำเลยครับ อย่างนี้ มันฟังวังหรือมันจะพังวังผมยังไม่ทราบเหมือนกัน แล้ววันนี้ประชาชนก็รู้ความจริงว่าทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากรอวัคซีนพ่อ ถ้าพ่อไม่ได้สั่งอายุธมันจะทำอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้ามันถ้าพ่อไม่ได้สั่ง หรือสั่งแล้วมันยังทำนี่แสดงมันโง่เต็มที ดังนั้นวันนี้ครับ ผมถึงบอกว่าเวลารัฐมันจะพังทลายเนี่ย มันจะเกิดภาวะวิกฤตอย่างนี้ วันนี้เราอาจจะไม่เห็นระบบว่าจะพังทลายแต่ว่าไอ้ตัวรัฐบาลจะพังทลายเนี่ยมันส่งสัญญาณแล้ว ก็คือ การตั้งคณะกรรมการมาจัดหาวัคซีนเพิ่งจะมาหาครับ แล้วก็ ไม่มี ไม่ให้ อนุทินเข้ามายุ่งด้วย จริงๆยุ่งหรือไม่ยุ่งก็เท่านั้นแหละครับแต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นความผิดพลาดของเธอนะ ที่ผ่านมาที่วัคซีนขาดนี่ อนุทินก็ บื้อได้ที่นะฮะ ทำท่าดื้อได้ที่เหมือนกันบอกเออผมไม่รู้เรื่องอ่ะ นี่ก็เป็นนักการเมืองที่ใช้ได้นะฮะ คือ ทนเจ็บฮะ อนุทินยินดีนายกตั้งคณะกรรมการจัดหาวัคซีนแม้ไร้ชื่อของตัวเองเผยก็ยังจะหนุนสุดแรงเพื่อประชาชนเอาเลยตกลงหนุนสุดแรงเพื่อประชาชนหรือเพื่อเกาะเก้าอี้เผด็จการสามปทรราชครับคุณอนุทิน นี่เป็นหนังสือพิมพ์เมื่อกี้จากไทยรัฐนี่มติชนครับ ไอ้เบื้อกตู่ฟอร์มทีมเองแล้ว ฟอร์มทีมจัดการหาวัคซีนเองไม่มีชื่อไร้ชื่ออนุทินในคณะทำงาน โอเคนะครับผมก็นำข่าวและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย มารายงานท่าน โดยเฉพาะในข่าวส่วนที่ขาดหายไป เรื่องนี้คือ การล้มละลายของ กระบวนการจัดการ ในการแก้ปัญหาโควิดของไอ้รัฐบาลสามปทรราชนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการสดและก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วย ทุกครั้งที่ดูคลิปของสสสสุนัย ท่านช่วยกันทำหน้าที่สำคัญคือ ในการต่อสู้กับเผด็จการง่ายที่สุดคือกดไลค์ทุกครั้ง กดแชร์ทุกครั้งที่ดูนะครับขอบพระคุณนะครับแล้วพบกันใหม่ วันเสาร์ครับสวัสดีครับ